สุดท้ายหรือช่วง end range หรือช่วงท้ายเลย
ยืดสุด
ห้ามกระตุกตั้งแต่เริ่ม
มือไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
ใช่
เพราะว่ามันยิ่งคุณไปกระตุกช่วงแรกกล้ามเนื้อมันยัง
มันยังไม่ได้ยืดเลย เกร็งอยู่
มันใช้เวลานาน
ครับ
มันใช้เวลานานกล้ามเนื้อมันจะรู้ตัวมันจะทำให้เกร็งต้านพอเกร็งต้านโอกาสจะบาดเจ็บได้ง่าย แล้วการกระตุก แคร็กเนี่ยก็ต้องระวังทำได้แต่ต้องทำในช่วงสุดท้ายอย่างเนี้ยอาจารย์ดึงให้สุดเลยนะตึงแล้วนะต้องให้ตึงแล้วไปเกรด5นิดเดียว
อ๋อ เพราะ
ไม่ใช่ปุ๊บห้ามเด็ดขาด
เคยเห็นผ้าขาวม้าเวลาเขาดึงแล้วแบบชอบ
ไปกระตุกต้องสุดท้ายจริงๆนะ เพราะว่าการกระตุกตรงนั้นมันคือแรงที่แรงมากแล้วเร็ว ถ้ามันจังหวะไม่ได้ หรือเกิดแรงที่คุณให้ไม่เหมาะสม
ครับ
ฉีกขาด
แล้วก็ทำแต่ไม่ทุกกรณีนะก็
แต่มันไม่จำเป็นต้องกระตุกก็ได้
ไม่จำเป็นครับไม่กระตุกก็สบายแล้ว
ไม่ไม่ได้ทุกกรณี
ไม่กระตุกก็สบายแล้วแต่ถ้าเรากระตุกเนี่ยมันจะโอกาสคุณ
ไม่ทำปกติได้เลย
control ไม่ได้ถ้ากระตุกจริงๆอย่างไคโลก็ทำเนี่ยก็ดึงนิดเดียวเนี่ย
เฮ้ยผมเห็นแรงกว่านั้นอีกนะอาจารย์
ช่วงนิดเดียวเองช่วงฮะ
เห็นแรงกว่านั้นอีกนะ
ก็ใช่ไงเขาทำกันแรงอย่างนั้น
มี ดู
มันยืดตืดบางทีลงไปหลังเลย
คลิปแต่ละคลิปนะ
แล้วคอคุณมีอยู่นิดเดียวคุณคิดดู
นวดก็นวด
เอ็น ligament คุณแข็งแรงขนาดไหนล่ะถ้าคุณเจอคนที่ไม่แข็งแรงเขาฉีกขาดเขาหลุดล่ะ อันตรายมากไงอาจารย์ถึงบอกคอเนี่ยเป็นเรื่องอันตราย ที่เราทำเราอย่าถ้าเรายังไม่ชำนาญขนาดอาจารย์ทำมาตลอดอาจารย์ก็ยังไม่เอาเลย เราใช้วิธีพวกนี้มันก็เบาแล้ว แต่ถ้าเราไปทำแล้วมันบาดเจ็บขึ้นมา
เล็กไปเปล่ามันเล็กไป
ไม่เป็นไรได้
ได้อยู่
ใครเขาเรียกผ้าขาวม้าเอาผ้าขนหนู
ได้อยู่ ไม่เป็น